สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่นะเรามาที่ข้างทางรถไฟนะฮะ ซึ่งที่ที่เรามาในวันนี้นะฮะไม่ธรรมดานะครับ เรามา on tour นะสัญจรกันที่ จังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งบริเวณจุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟโคกสลุงนะ แล้วก็สถานีโคกสลุงนะครับ เห็นไกลๆนู่นนะฮะ โดยข้างๆสถานีรถไฟโคกสลุงนะครับ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นนี่นะฮะรถไฟลอยน้ำนะครับ ที่โด่งดังกันมากๆเลยนะ นี่นะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ สวยงาม บรรยากาศเหมือนมาอยู่ทะเลเลยนะฮะ สวยงามมากเลยครับ ซึ่งในขณะนี้นะ สัญญาณออกนะครับ สัญญาณออกอันนอก ได้กับท่าสัญญาณยกขึ้น สี่สิบห้า องศานะ แสดงถึงท่าอนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะฮะ นี่นะ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาเที่ยวที่รถไฟลอยน้ำที่โคกสลุงนะฮะ ถ้าเจอสัญญาณแบบนี้ก็ต้องระวังรถไฟนะ เพราะรถไฟจะมานะครับ มุมนี้นี่ย้อนแสงนิดหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นสัญญาณเข้านะครับ เสาเข้านะฮะ มุมนี้สวยมากๆเลยนะฮะ ฝั่งด้านนี้ก็เป็น สัญญาณเตือนนะครับ นี่แล้วก็เป็น เสาโทรเลขนะครับ สทลนะฮะ มีเลขเขียนอยู่ด้วยนะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดขีดหนึ่งเก้านะครับ ก็เป็นสทลที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งเก้านะครับ ห่างจาก กรุงเทพนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง ต้นนี้เป็นต้นที่ สิบเก้า นะ ต้นที่ สิบเก้า ของหลักที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ โอเคนะ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกานะครับ ขบวนรถสินค้าขบวนที่ ห้าห้าสาม ห้าห้าสาม ต้นทางจากมาบตาพุดไปทางชุมทางบัวใหญ่ กำลังผ่านบริเวณจุดรถไฟลอยน้ำนะ โคกสลุงนะครับ เสียดายย้อนแสงไปนิดหน่อยนะ ต้องขออภัยนะครับ โอ้มาอย่างยาวเลยนะ โอ้โห ฟินครับฟิน โอ้อย่างยาวเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห โคตรซิ่งเลยนะ ซิ่งสุดๆเลยครับ ขบวนรถสินค้าขบวนที่ห้าห้าสาม ห้าสามมาบตาพุดปลายทางชุมทางบัวใหญ่ ผ่านไปแล้วครับ ซิ่งสุดๆเลยนะ ตอนนี้นะครับย้าย location นะมากันที่ หลักกิโลเมตรหนึ่งหกเก้านะครับ นะหลักกิโลเมตรหนึ่งหกเก้านะครับ ตรงนี้เป็นจุดตัดนะทางผ่าน นี่นะแล้วก็ มีนี่นะ เขื่อนป่าสักนะครับ บรรยากาศดีสุดๆเลยนะเหมือน อยู่ริมชายทะเลเลยนะ คลื่นกระทบกับฝั่งนะ ท่านผู้ชมดูมุมนี้ซะก่อนนะโอ้โหสวยงามมากเลย โอ้โห สวยงามมากครับ ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ โค้งจุดตรงนั้นมานะครับ เรามาเจอนี่นะสะพานนะครับรถไฟลอยน้ำนะ ซึ่งจุดตรงนี้มีความยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับ เช็คอินสักหน่อยครับจุดตรงนี้ หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะ ขณะนี้ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ มาแล้วนะฮะ มาแล้ว ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าสองหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง พิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ กำลังเข้าสู่จุดชมวิวที่สทลหลักกิโลเมตร หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะหยุดบริเวณจุดตรงนี้นะฮะ ผู้โดยสารมาลงชมวิวกันนะ มีทั้งตู้แอร์ ตู้พัดลมนะครับ มีตู้เสบียงด้วยนะ เป็นรถเสบียงปรับอากาศนะครับ วันนี้มายาวนะ มายาว โอ้ผู้โดยสารเต็มเลยนะครับ นู่นเลยครับ <laughs>
ให้รถจอดสนิทแล้วค่อยลงนะครับ รถจอดสนิทแล้วลงเลยครับ
เมื่อกี้มีพนักงานมาคุยรถถามว่าเดินจากไหนนะ ออกมาจากนู่นเลยนะฮะ ข่าวสุดท้ายนะครับบนทป เจ อาร์ นะฮะ ก็รถจัดเฉพาะนะครับ มาดูด้านท้ายขบวน โอ้โห สวยงาม โอ้โห นี่นะเต็มสะพานเลยนะครับ นี่นะท้ายขบวนนะครับ วันนี้ก็มีคนลงมานะ นี่นะโอ้โหบรรยากาศ คนเต็มเลยนะครับ สวยงามนะ ถัดมานี่เป็นตู้เสบียงนะ เคยไปส่องสักหน่อย โอ้ นี่นะ บรรยากาศดีมากเลย รถเสบียงนะครับ บอกก็แบบนี้นะเหมือนกับโรงหนังนะ นี่นะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
มันต้องขึ้นมาข้างบนถ่ายข้างบนสวยกว่า ไปขึ้นมาข้างบนไปขึ้นมาข้างบนมาถ่ายข้างบน
ตอนนี้เคลียร์ผู้โดยสารนะครับให้ ขึ้นบนขบวนรถนะ ขึ้นรถหมดแล้วครับอืม ออกแล้วครับออกแล้ว รถออกจากสะพานนี้ไปแล้วฮะนู่นกำลังวิ่งอยู่บนสะพานนู้นนะครับโอ้โห ยาวๆครับ โอ้โหสวยงาม สะพานก็ยาวๆนู่นเลยนะครับ แล้วครับเก้าสองหนึ่ง สิบนาฬิกาห้านาทีนะครับขณะนี้ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สี่ศูนย์ สี่สี่ศูนย์ จากชุมทางบัวใหญ่ ไปทางชุมทางแก่งคอย มาแล้วนะสี่คันครับรอบนี้ ดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น โอ้โห สุดยอดเลยนะ ขบวนเก้าสองสองครับ โคกสลุง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปลายทางแก่งเสือเต้นนะ สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ มาที่ ชุมทาง ไผ่นาบุญนะครับ เดี๋ยวเป็นขบวนห้าห้าสองนะครับ จากบ้านต้นโคน ไปทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ อ่า พนักงานรู้จักนะทักทายนะครับ มาแล้วครับ ขบวนห้าห้าสองครับ เจ สี่ห้าสามหนึ่ง ขบวนสินค้าที่ห้าห้าเจ็ดต้นทางจาก ท่าเรือแหลมฉบังไปทาง หนองคายนะครับ วิวสวยงามครับ